เออ
แล้วไม่มีขั้นอื่นเหรอครับ
เงินแสนแม่งหายอย่างยากไปเบย์ละ400,000เนี่ยดุ้งเฮียดอ่ะ
โอ้โหไอ้เชี่ยมีทุกห้องเลยวะ เฟริว โกโทวิง ไอติมันรู้ไม่รู้ด้วยมันไม่รู้นะมันไม่รู้นะ มันไม่รู้นะนะมาดูไอตอสอยู่
ครับ เฮ้ยมึงจะเปิดทำนี้อะไรเนี่ย
ออกมาไหมพัด HBD น้องพัด
ได้ยินไหมครับ
เดินเล่นเดินไม่ได้คิดถึงฟิลเนี่ย หรอครับ
มาแล้วมาแล้ว
ผมหาจีบสาวกันเด้อ
มาแล้ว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 
หรอครับ
มาแล้ว
ไม่ครับ
มาแล้วมาแล้ว ตัวเองไม่รู้
ที่ชนรถ
70,000
ไอติมันอยู่ห้องไหนวะกูเอาไปใส่มันห้องไหนวะในห้องไหน ใช่วะ ไอติอยู่ไหนอะ ติอยู่ไหนวะ
ร้าน
ติอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ มันมาทั้งรถเลยเหรอ บอกไอ้มินก่อน เฮ้ย กูจะโนคลิปยังไงให้คนมันมาอย่างเดียววะมันมาทั้งรถเลยตีอะ กูจะทำไงไอโชว์ ไอ้บูม โชว์ กูจะดึงไอ้เหี้ยตีมามันดึงมาทั้งรถเลยอะทำไงอะ ฮะ
น่าจะต้องดึงกลับไปที่เดิมก่อนพี่ ดึงมาคนเดียวไม่ได้ต้องไปอุ้มมา
เหมือน
อุ้มไม่ได้อะเด
ที่ดึงระหว่างที่เขาอยู่บนรถอะเหรอพี่
เนี่ยอยู่บนรถเนี่ยมันอยู่บนรถเนี่ยมันอยู่บนรถเนี่ยตรงกูเนี่ย อยู่ใครวะเนี่ย มันอยู่คนเดียวเนี่ยทำไงอะ
เดี๋ยวผมเอาคนอื่นไปส่งให้ก็ได้พี่
เอาใครไปส่ง
เดี๋ยวเสียเวลาอ้อนมึงก่อนแล้วกัน
พี่เอาใครมาพี่เอาใครมา
ไอตีเนี่ยมันอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่บนรถ มันอยู่บนรถ
ไหนอะ
จะดึงมา
อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย
ห้องนี้ก็ได้
อันนี้ห้องไหนฟิว
ไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ตรงไอตีมาด้วยนะไอสัตว์ ทำไงอะทำไงต้องฆ่ามันปะ แล้วก็ชุบปะ ฆ่าแล้วชุบปะ
โอ้โหคนมันเยอะมากเลยพี่
มึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิเดี๋ยวกูรอดึงมันมึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิ ฆ่ามันยัง
สักครู่หนึ่งสองสาม
อ่ะฆ่าฆ่า
ฮัลโหล
ชุบยังชุบยัง
ชุบแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหม
เฮียลงมา
นั่งสีขาวกับสีม่วงของใครครับ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาปาไปพี่ตีเฉยเลย
ฮัลโหลครับคือน้องผมแคสนะครับแล้วผมเอาก่อน5 นาทีได้ไหมครับเดี๋ยวให้น้องมาต่อ อะไรนะครับไม่ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
งั้นรอทีเดียวเลยได้ไหมครับแป๊บนึงเดี๋ยวน้องกำลัง
กูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ตะวันอยู่ไหม
ไม่มันส่วนตัวอุ้ยไอ้บ้ามึงดู
กูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ฮะ
ถ้าเจอคนใส่หน้ากากใส่ชุดแก๊งบอกให้เขาไปเปลี่ยนเลยนะ เออ
แล้วถ้า30 นาทีมันไม่พอผมอยากได้สัก20 นาทีได้ป่ะครับ พอดีว่าน้องผมไอ้นี่ครับ อะไรนะครับ อ๋อจ่ายเพิ่มวิอะไรอ่ะป้าจะพังป่ะครับเนี่ย รถอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงไปจัดการรถตรงผับดิมึงไปจัดการรถตรงผับดิมึงเห็นปะ
เดี๋ยวรอน้อง
ตะวันกำลังไปลบอยู่
นะครับ
ผมมาแล้วไหน
นี่สุวัสดิ์น้องผมมาแล้วครับนี่สุวัสดิ์ นี่ห้องนี้สุวัสดิ์
ไอ้สุวัสดิ์
ได้ยินเสียงปะเนี่ย
เสียงใครเลย
ไหนลองคุยกับผู้หญิงคนนี้หน่อย
ผมจะได้ยินเสียงผู้หญิงยังไงเนี่ยฮัลโหล
ไอ้เหี้ยน้ำมันรั่วไอ้เหี้ย
ไปเอานอกร้านได้ไหมครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลเปลี่ยนห้องได้ไหมมันรั่ว
ไอ้เหี้ยอ๋อ
ไม่ไปเอานอกร้านได้ไหมนี่
ฮัลโหลน้ำมันมันรั่วไปห้องนี้ได้ไหมหนู รีหูดิสุพัฒน์รีหูดิ
มันไม่ได้ยินเนี่ยพี่เวทอยู่ไหนเนี่ย
FC ดิ FC รีหูรีหูรีหู
ผมไม่ได้ยินเสียงใครสักคนเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องทำไงเนี่ย
เฮ้ย มึงบอกมันรีหูดิ
ใช่ใช่
ฮัลโหลหนูพูด
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินผมปะ
ต้องขึ้นไปอยู่บนเว
เฮ้ยห่าจัด
ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลย
รีหู FC
เสียงเขาไงอะ
รีหูรี
ห่าจัด
แล้วก็
F4 และรีหู
อ๋อรีหูแล้วได้ยินป่ะพี่
ไหนหนูพูดหน่อย
นะฮัลโหล
โอเค แต่ว่าเขาอยู่ข้างบนกันเหรอหมายถึง เขาร้องเพลงกัน อ๋อโอเคครับบ๊ายบาย
สุภัฒน์อันนี้ feel แฟนไปก่อน
บาย บ๊ายบาย
มีเดี๋ยวมาทีหลังเดี๋ยวมาทีหลัง
ได้
เอ็งซิดมาเฟียไปก่อนแล้วกันเนาะ
เอาเนี่ยเลยเนี่ย
ข้างหูมันอะไรงงงงมั่วมั่วกันปะ ไอ้เหี้ยเหมือนกูได้ยินนะข้างหูอะ มั่ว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 
แฟนเลย feel แฟนก็ต้องมีอ่ะ
ไอ้เหี้ยผัดด้วยโคตรห่าเลยสัตว์
โอ้แทบไม่ได้ยินเสียงเลยเอา feel แฟนคุยกันได้เรื่องไหนมั้งเนี่ย
ข้าว
ถามตรงๆเลยมันได้ล่อไหมเนี่ย ฮัลโหลพี่อ้อน
ไปสุวัสดิ์
feel แฟนผมจะได้ล่อไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพี่ติดต่อล่อให้ทีหลัง อันนี้ เรียกน้ำย่อยก่อนเรียกน้ำย่อยก่อนใจเย็น
เฮ้ยเขาฟ้องเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้ใจเย็น ฟ้องอะไร
ไม่รู้เนี่ย
ไม่เองก็ถามสารทุกข์สุขดิบเขาไว้ก่อนดิ
แบบชื่ออะไรเนี่ยครับ
ชื่อโคอี้ค่ะ
นะ
ขอสัดส่วนดีได้ไหมครับตัวเลยเท่าไหร่
รถมึงไงสัตว์
ได้ครับ
ไอ้เหี้ย หลุดจัดไอ้สัตว์
ไหนคือ32นี่ตรงไหนครับ
ไอ้เหี้ยหลุดจัด
ไม่เรามันชุบไม่ได้ตอนที่เราได้เปรียบ
เสมอครับเสมอเสมอ เท่าไหร่ครับ ถ้าในเรื่องที่ดูซ้อมมานะ ไม่ต่างครับ มันไม่ได้อยู่ที่ทีมรับทีมบุกไม่มีผลนะตอนเนี้ยเข้าใจปะ ทีมรับทีมบุกไม่มีผลนะ เพราะแต่ละทุกทีมแม่งเล่นเซิร์ฟเดียวกันหมด ทำไมขยับหลอดหน่อย
ให้เจไปลบอยู่ครับ เฮ้ยมึงลบยังเนี่ย ฮัลโหล อีเจ ไปลบด้วยเด็ดรถมันบักอยู่ดะดูเด็
พยายามลบอยู่ครับพี่
ครับพี่
มันบักครับ
มีอะไรบ้างวันนี้
มีตีอะไรเฉยครับพี่ทั่วไปกับผมพยายามนั่งเก็บไอ้แก๊ง
ใครเตะ
เด็กไอ้นี่ครับแก๊งนอกไอ้ 2ID กับก็จะแบดแก๊งใหม่พี่ แล้วก็มีของผมเก็บรายละเอียดของวอลลาดอยู่พี่ตอนนี้ก็คือคุยพี่โจอะไรไว้หมดแล้วแหละพรุ่งนี้ตอนเที่ยงบ่ายๆน่าจะ test ได้พี่
ที่ในบ่ายๆเขาแข่งวันพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่พี่แต่เขาคือตอนแรกจะ test วันนี้ แต่พี่โจเขาบอกเขาขอเก็บรายละเอียดหมดก่อนจะได้ไม่มีปัญหา ใช่ก็เลยแบบจะ test พรุ่งนี้เที่ยงบ่ายๆถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะเริ่มแน่ๆเลย3 ทุ่มพี่ผมประกาศคู่ไปแล้วว่าคู่ไหนเริ่มกี่โมง ผมแล้วก็มีย้ายคู่ 3 ทุ่มไป
ต้องดูด้วยนะว่า bug ไหมถ้า bug มันนั่งหงุดหงิดนะเว้ยต้องให้ไม่มี bug นะ
จะ test ตอนบ่ายนี่แหละครับไม่อยากให้มันมี bug พี่โจเขาก็บอกเขาไม่อยากให้มีเขาก็เลยอยากเก็บรายละเอียดก่อน
โอเค
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ผมมีไอ้นี่คือ17 19 21นะพี่ ไอวันพรุ่งนี้คือรอบ16แล้วก็วันที่10 19เนี่ยเป็นรอบ8ทีม แล้วก็รอบแต่รอบ8ทีมพี่เราไม่ได้ถ่ายทอดสดเราไปถ่ายทอดสดตอนรอบนู่นไหมรอบ
ใช่ใช่ใช่
รอบสี่รอบสี่รอบรองแล้วก็รอบชิงเนาะ
ใช่
โอเคได้ครับพี่
แล้วก็อันนี้ครับคือของรางวัลที่หนึ่งจะได้นะครับ ของรางวัลที่หนึ่งจะได้คืออันนี้ อันนี้ ของรางวัล ที่หนึ่งจะได้แล้วก็อาจจะมีสกรีนอะไรเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับสกรีนแชมป์
แล้วก็มีลายเซ็นผมแถมไปด้วยนะนี่ที่เคสคอม
อันนี้คือที่เขาจะได้ที่หนึ่งนะครับที่เดียว คืออันนี้เลย9,800 ASUS แล้วก็แรมนู่นนี่นั่นแรม32 5 5060 Ti นะครับราคามูลค่าประมาณ 60,000 บาท แต่เคสเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะปั้นเคส mod ให้ดีไหมอะไรประมาณนี้กำลังคิดอยู่เพราะมันใช้เวลานานอาจจะไม่มีเคส mod อาจจะเป็นเคสเหลืองๆสีเหลืองให้เข้ากับธีม แข่งวอลลาด ไอ้เฉยไปทำรูปด้วยนะคอมอ่ะ
ได้พี่ได้ เดี๋ยวบอกเขาให้ของรางวัลเดี๋ยวจะทำอีกทีนึงน่าจะทำอีกทีนึงรอบนู่นพี่รอบสี่อ่ะที่จะเป็นแบบเป็นรูปเอาตัวคุณ
รอบสี่หน่วงๆไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องเร็วขนาดนั้นก็ได้รอบสี่อ่ะ
รอบชิงเหรออย่างเงี้ยเหรอได้ รูปแชมป์ก็มีคอมวางข้าง
ๆได้เอสไปเอ็กไปหาทำสกรีนสวยๆให้เซตหนึ่งเลย
ให้พี่เอ็กเลยหาเหรอพี่
สกรีนสวยๆ1 2 3เงี้ย
รูปสวยโปรโมท
ให้คนทำก็ได้มั้งสักแบบว่าเป็นสกรีนของ1 2 3อะไรประมาณเนี้ย
ขอมาได้อีกทีได้ไหม
ลูกบอกเฉยเดินการแบบบอกอย่าดีไปเอฟเสื้อบอลบ่อยใช่เหรอเฉยไปเอฟเสื้อบอลบ่อยเหรอ
<laughs>
มึงซื้อเสื้อบอลอะไรวะ
ไม่มีพี่เด็กๆมันส่งมาให้ผมไปนั่งเอฟเฉยๆผมก็เลยไปนั่งปั่น
เสื้อแท้ปะ
ไม่แท้พี่เสื้อไอ้นี่ไม่น่าจะแท้หรอกดูทรงอะ
เหรอ นะ
รบกวนถอดเกาะแกงให้ด้วยนะครับ
ขอโทษครับเมื่อกี้เพลินเกิน แข็งอ่ะเข้าไปเมื่อกี้
เอาไปพี่เปิดอันนี้ไม่ได้วะทุกคน ไอ้กระดาษขาวๆมันไปไหนวะของ FiveM อะ
ลุงอาจจะบอก trick หมดนะลุงมีอีกหลายรอบ trick เคี้ยอะไรไม่มี trick อะไรเลยพวกผมไม่มี trick อะไรเลยผมก็เล่นตามปกตินี่แหละ มีอะไรก็กดมั่วตัวไปหมดอ่ะ
หัวโคตร
ผมอะ
เดี๋ยวพี่ตี
โอ้ย
พี่ตีจัด
ดีๆไหมครับคุ้มค่ากับเงินไหมครับหัวครัวซอง
คุ้มอ่ะเมื่อกี้ก็มีเกือบไอ้เนี่ยแข็งอ่ะ
ที่รักอยากกินมาม่าแห้งเหมือนเดิมอะดาริง
เช้าดีอะก็เมื่อกี้อืดๆให้ผมฟังอะ
อันนี้กูดึงมามันไม่ออกมาเลยนะมึงดูเด็กไอเตี๋ยมันไม่ออกมาเลยนะว่าแชท ออกเลยน้องๆมึงออกไปหมดแล้วนะเนี่ย
เพียบพลังมือ
เย็ดเชี่ย
เบาๆไม่ได้นอน
เชี่ยเสียงหล่อจัดเย็ดเข้
หยุดฟังก่อน
สัตว์
อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆก็ นั้นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยเสียเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคน
เสียงได้จัด
จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะเดดา ปะปะเดดาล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 า
เชี่ย
ฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป
พอจัด
นาฬิกาของเธอ รึงกันน้ำหรือเปล่า
เชี่ย
ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่วันนั้นเท่าไรคงต้องเว้นเอาไว้
เอาไงดีวะ
ไปยาว หากใครบีบีตามอยากให้ชิวๆไป ขอบคุณครับ ที่สำคัญมาก
ไม่คุ้มอะ20,000แต่เราเติมไป50,000แล้วอะ
ไอ้เชี่ยวินอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
รักทะเลเวลามีเธอด้วย
วาเลนชื่อวาเลน
เกินกว่า
ไปบอกคนหลังร้านมาเปลี่ยน
ได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ
ไอเวน20,000ขึ้น top เอาการ์ดคุ้มปะ
20,000ขึ้น top เอาการ์ดเหรอเดี๋ยวขอดูกันนะ20,000 20,000คือเนี่ยเหรอหมายถึงว่าขึ้น10อันดับอะเหรอ
อ่า คุ้มปะ
ไอพี่เหรอเฮ้ย ไปคุ้มยังไงวะ top prize เหรอ
โง่จัดเลยปะ
ไม่ ไม่ ผมหรอกพี่เติมมาแหละ
50,000
กี่จะดับละ
ไม่มีอันดับ
เป็นดับเหรอ
ต้องเติม25,000เพื่อขึ้นอันดับ9 ถึง 10
เอา25,000ไปเติมกิจหน้าลุ้นบาลังดอด้วย
เออจริง
อันนี้การ์ดไม่มีอะไรเลย
จบจบ
ครับ
มีใครออกไปกินบ้างไอ้แป๊บ
ครับพี่
มีใครออกไปกินบ้าง
น่าจะอาเธอร์ครับพี่น่าจะ
คนเดียวเหรอ
ออกไปใช่แล้วก็ที่เหลือก็เบิกไว้น่าจะไปกันพรุ่งนี้แล้วมั้งวันนี้มันน่าจะกินข้าวอะไรกันเสร็จแล้ว
อ่า
ก็ คุมให้ไม่เกิน10,000อยู่พี่
<laughs> เกินอยู่แล้วเมื่อวันอะ
ไม่น่าเกินพี่เพราะว่าผมเฉลี่ยออกมาตกประมาณคนละ400อะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋ อ
แต่ถ้าใครจะไปแบบว่าที่เขาน้องมันขอพี่ว่าไปสองคนอะไรเงี้ยอาจจะบวกเพิ่มมานิดหน่อยแบบ